สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ต่อให้เราแข็งแรงหรือแกร่งแค่ไหน ก็จะมีเวลาที่อ่อนแอ จนรู้สึกไม่ไหวอยากจะลาโลกไปเลยนะครับ คนที่กล้าหาญระดับดาวิดที่เคยสู้กับหมีและสู้กับสิงโต แม้จะเป็นเด็กก็ไม่กลัวยักษ์ตัวใหญ่อย่างโกลิอัท แต่ก็ยังมีเหตุการณ์และช่วงเวลาที่ทำให้เหนื่อยและกลัวนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 143 ข้อ 4 จิตวิญญาณข้าพระองค์จึงอ่อนระอาอยู่ภายใน และใจของข้าพระองค์ก็กลัวลาน ไม่ใช่สิ่งผิดที่เราจะรู้สึกเหนื่อยอ่อน ไม่ใช่สิ่งผิดที่เราจะรู้สึกกลัวนะครับ แม้แต่กษัตริย์ดาวิดที่รบชนะคนมากมาย ยังมีเวลาอ่อนแอ แต่สิ่งที่ผิดกำลังจะเกิดขึ้น เราทำอะไรเมื่อเรารู้สึกเหนื่อยและกลัว โดยส่วนใหญ่พวกเราก็จะหาที่พึ่งใช่ไหมครับ ลำดับแรกเลย เราจะคิดว่าใครที่จะช่วยเราได้ ตอนนี้เราอาจจะเหนื่อยและก็กลัวมากนะครับ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคแล้ว แต่ผมอยากชวนให้เรากลับไปเวลานั้น ทบทวนถึงตอนที่เรากำลังเจอกับความเหนื่อยสุดๆ และความกลัวจนจับใจ เราทำอะไรครับ อะไรพาให้เราหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 143 ข้อ 5 ข้าพระองค์ระลึกถึงสมัยเก่า ข้าพระองค์ใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์ตรึกตรองถึงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ ในเวลาที่กษัตริย์ดาวิดเหนื่อยและกลัวนั้น เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย เขาเลือกที่จะอธิษฐานร้องทูลพระเจ้า ผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในวันที่ยากลำบาก ท่านไม่ได้มองหาความช่วยเหลือจากมนุษย์เป็นลำดับแรกนะครับ แต่ท่านขอจากพระเจ้าเสมอ สิ่งที่ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านย้อนมองใคร่ครวญและตรึกตรองสิ่งที่พระเจ้าทำกับท่าน และเราล่ะครับทำอะไร เมื่อเราเหนื่อยและกลัว เราพยายามดิ้นเพื่อจะหลุดจากความรู้สึกนั้นด้วยตัวเอง หรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่น วันนี้ให้เรากลับมาเริ่มต้นที่พระเจ้าเป็นสิ่งแรกนะครับ เมื่อเริ่มรู้สึกเหนื่อยและกลัว ให้เราอธิษฐานบอกกับพระเจ้า และใช้เวลาใคร่ครวญตรึกตรองกับชีวิตที่ผ่านมาว่าพระเจ้าทำอะไรกับเราบ้าง ในสดุดีบทที่ 143 ข้อ 8 ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพราะข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงทางที่ควรจะไป เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ การอธิษฐานเป็นคำตอบที่จะเอาความเหนื่อยและความกลัวออกไปนะครับ คำอธิษฐานจะนำการวางใจในพระเจ้ามา และการวางใจในพระเจ้าจะนำความยินดีมาสู่จิตใจของเรา เพราะในพระเจ้าพระองค์เต็มด้วยความรักที่มั่นคง ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ มาเริ่มต้นอธิษฐาน วางหัวใจของเราไว้ที่พระเจ้าด้วยกันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเต็มด้วยความรัก พระเมตตาคุณของพระองค์เป็นของใหม่สำหรับเราในทุกเวลาเช้า เราขอบพระคุณพระองค์ที่เราตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจยังสามารถจะเดินได้ยังสามารถแปรงฟันเองได้ เราขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาในวันที่เราพบกับความเหนื่อยอ่อนและความกลัว เราจะพึ่งพาพระองค์ เราจะอธิษฐานเสมอ ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเราที่เราไม่ได้คิดถึงพระองค์เป็นอันดับแรก เราคิดถึงความช่วยเหลือจากผู้คนรอบตัวเรา เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ยังทรงรักเราและวันนี้พระองค์กำลังเตือนเราให้เราจะกลับมาเริ่มต้นที่พระเจ้าเป็นลำดับแรก เราจะอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ ขอพระเจ้าให้เราระลึกถึงวันคืนที่พระองค์ช่วยเราระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระองค์ทำกับเราเพื่อเราจะรู้ว่าเราต้องวางใจในพระองค์และเมื่อเราอธิษฐานเราจะไว้วางใจในพระองค์ และเราจะไม่หยุดอธิษฐานจนกว่าจะรับคำตอบ พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ขอเมตตาพวกเราเราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ